โอเคนะครับ ก็เข้ามาสู่ อี พี ที่สี่ ของสมบัติของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลง YouTube แล้ว โอเค ผมจะเริ่มตั้งแต่สามทุ่มทุกวัน โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ ก็เลยทำวันเดียวสี่ อี พี เลย อ่า นี่คือ อี พี รวมนะครับ อี พี ที่สี่ ก็มาเริ่มกันใหม่เลย นี่ก็เพชรสีฟ้า สีน้ำเงินเพื่อนชื่อไอบี้ให้มา นี่ก็เพชรที่แม่ซื้อให้แม่แม่นั่งดูซีรีส์เกาหลี แม่บอกว่าไม่ให้เห็นหน้าเลยครับ เลยถ่ายให้แค่ขา
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเอาออกเลยนะ
ผิวก็ใส เนี่ยครับ เนี่ย แวววาว โอ้ งงจังเลยไม่ถ่ายหน้า โอเค ขอล็อกก่อน อันนี้สมบัติมีข้อสุดเลยโคตรจ้อง ไม่ให้ใครมาหยิบได้ โอ้ย ช่วงช่วงตอนตอนนะ โอ้ยหนัก โอ้ย โอ้ย ฮ่า โอเคครับ ผมวางกล้องก่อน โอเคครับ มาเริ่มใหม่เลย นี่ก็ สมบัติพวก แหวนนะครับ นี่แหวน สองแหวนนี้คือแหวนก่อนผมเกิดนะคะ ให้มาไม่ได้ใช้แล้ว นี่กระดุมสีทอง จากเพชรที่คับไปแล้ว โอเค เรามาอีดสมบัติกันดีกว่า นี่ก็อันนำโชคที่อาม่าให้มาฟรีๆ นี่ก็อันนี้แพงมากเลยนะครับ อาม่าก็ให้มาฟรีๆแล้ว ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ของผู้ชายนะครับ ผมยังใส่ไม่ได้ แต่นี้พอดีเลย ผมยังใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้อาม่าก็ให้มาฟรีๆ นี่คือ พวกต้มหูพวกอะไรของแม่ที่แม่ไม่ใช้แล้ว อันนี้มีสองอันนะครับ อีกอันอยู่นี่ ผมก็เอามาเก็บเป็นคอลเลคชันเหมือนเดิม นี่ก็ นี่ก็มี แล้วผม มีเยอะแยะเต็มไปหมด มียี่สิบยี่สิบเอ็ดอันนี่ไงครับ ดู อี พี สามก่อนนะครับ นี่ไงลูกทุ่มที่พี่เคนตาให้มานะครับ อันนั้นแหละ <coughs> ในตู้นะครับ เนี่ยครับ โอเค อุ้ย วางกล้องไว้นี่ไหมเนี่ย อุ้ยมันปิดยากจังเลยแบบเนี้ย โอเค อุ้ย